เออสนุกว่ะผมใช้คำนี้ก็แล้วกันนะเนี่ย
พวกนี้แหละ
โอ้โห
กูก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะได้ผลไหม
เออ
แต่ว่าเนี่ยมันก็คงได้ผลแหละกลุ่มก็มีประมาณนี้ครับพ่อป๋อง
โอ้โห เฮ้ย มันเป็นเรื่องตลกร้ายมากว่าฟัง มันตลกมันก็ตลกจะบอกมันแปลกมันพิสดารมันก็แปลกมันก็พิสดารครับมันเป็นเรื่องที่
อืม
เหลือเชื่อไหมอ่ะมันก็เหลือเชื่อแหละนะครับผมไม่เดาเลยเพราะว่าผมอยากจะให้เอกมันพาผมไปจนจบเรื่อง
อืม
นะจนพอมารู้ที่ผมเมื่อกี้ผมกลั้นขำก็คือผมเลย ไอ้ที่เราฟังกันมาตลอดเนี่ยไอ้น้ำมันพรายตายทั้งกลมไม่ใช่คนนะแต่มันเป็นหมาแม่ลูกอ่อนอ่ะมันเป็นความที่แบบ สนุกว่ะผมใช้คำนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ผมเอาพูดตรงผมก็ไม่เคยฟังอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วผม
ครับ ก็ผีตายทั้งกลมมาแหละแต่ มันเป็นอีดำหน้าบ้านกูเนี่ย
ครับ
หมา
เออ
ตกใจสตันขาแข็งอะ
ครับ
อะไรนะหมา ก็มันมีวันหนึ่งอะหมาอีดำแม่ลูกอ่อนมันนอนอยู่หน้าบ้านกูนี่แหละ
เออเออ ครับ
ยังไงไม่รู้มันมีรถถอยมาไม่ดูก็เหยียบเข้าซะช่วงล่างแหลกหมดเลย
เออ
ลูกนี่ไหลออกมาเลยนะ
เออ
กูก็นึกว่ามันตรงตามตำราเนาะตายทั้งกลมอ่ะกูก็ไม่รู้ยังไงมันก็ต้องเก็บศพกูก็ลากเข้าตำหนักนี่แหละ
อืม
ส่วนกระดูกอ่ะกูก็เอามาทำตะกรุด
เออ
พวกเลือดเนี่ยกูก็เอามาปลุกพวกควายธนูครับพูดตรงๆว่าจังหวะนั้นน่ะมันทำอะไรไม่ได้เพราะป๋องคือ
ครับ อืมอืมอืม
จะไปแจ้งตำรวจนะ